5018 นะครับ คันนี้เป็นรุ่น SP นะครับ ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆน้องๆนางฟ้าเลยนะครับ เป็น FC ทางเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาเลือกรถสวยนะครับ คันนี้นะครับ <laughs> อยากเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ กว่าจะได้ขายนะครับ ลูกค้ามาดูถึง 2 รอบเลยนะครับ รอบแรกมานะครับ ก็เจอรถสวยอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อคู่นะครับ ก็ขอมาเลือกรอบ2นะครับ ก็ เดินทางมารอบ 2 เจอเนื้อคู่นะครับ เจอรถคันงามที่ถูกใจนะครับ ก็อุดหนุนเซลอ้วนไปนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางเพชรบูรณ์นะครับ มาถึง 2 รอบนะครับ ก็อุดหนุนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ รถดีๆสวยๆจากดีเยี่ยมก็ไปเป็น ลูกสะใภ้เมืองเพชรบูรณ์นะครับ <laughs> ก็ อย่างว่านะครับซื้อรถ1คันนะครับลูกค้านะครับต้องเลือกคันที่ถูกใจนะครับ ก็เข้าใจนะครับ บางทีรถสวยๆที่ร้านเซอ้วนก็เยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอคันที่ถูกใจก็วันหน้ามาใหม่นะครับ ถ้ารอได้นะครับ ก็จะจัดรถสวยๆให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ FC เพชรบูรณ์นะครับ เราก็เป็นลูกค้ากันแล้ว <laughs> กับลูกค้า ไม่ชอบนะครับ เราก็จัดหาคันสวยให้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งเพชรบูรณ์มากๆนะครับ จองแล้วไม่กี่วันเราก็ส่งรถได้นะครับ เป็นโปรนะครับ เงินผ่อนนะครับ ก็ผ่อนได้นะครับ จะซื้อสดเราก็ขาย จะซื้อผ่อนเราก็ขายครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ มีรถแทรกเตอร์ให้เลือกเยอะนะครับ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับ ลูกค้ามีงบประมาณเยอะ ก็ซื้อสดนะครับ ลูกค้าลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์ ซื้อปุ๋ย ซื้อยาฆ่าหญ้าหมดแล้ว เราก็ผ่อนนะ <laughs> เป็นโปรดีๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับลูกค้าซื้อสดนะครับ เรามีส่วนลดพิเศษให้ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ แล้วแต่คันที่เราลดได้นะครับแต่ลูกค้าซื้อผ่อนนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้นที่0 บาทสำหรับยันมานะครับลูกค้าซื้อของหมดแล้วแต่มีศักยภาพนะครับ น่าจะผ่อนงวดได้ เราก็ผ่อนนะครับ <laughs> ดาวเริ่มต้นที่0 บาทสำหรับยันมาดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทสำหรับคูโบต้านะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับ โปรโมชั่นเอาใจลูกค้า โปรโมชั่นเอาใจ FC <laughs> มีเยอะเราซื้อสด มีไม่เยอะเราก็มาผ่อนเอานะครับ เป็นโปรโมชั่นเลือกผ่อนได้นะครับ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 ครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือ 2 ครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย ซื้อสดเราก็ขาย ซื้อผ่อนเราก็ขาย ครับก็สนใจครับเข้ามาเลือกกันนะครับ จัดโปรทุกคันนะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ทุกคันนะครับ เดินมาดูแถวนี้ก็สวยนะครับ แถวหน้าก็สวยสวยทุกคันนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ มีรับประกันให้ด้วยนะครับตรวจเช็ครวมๆทั้งคันนะครับ มีรับประกันให้อีก 3 เดือนนะครับ ซื้อสดโอนทะเบียนให้ฟรี จัดส่งให้ฟรีนะครับ ตรวจเช็คนะครับเราก็มาดูด้วยกันเลยนะครับ ว่าคันนี้ทำไว้สวยหรือยังอะไรไม่เรียบร้อยนะครับ ยางหน้าไม่ดอกไม่สูงโซ่ข้างไม่สวย น้ำมันเครื่องน้ำมันให้ ระบบไฟนะครับ สีนะครับอะไรไม่เรียบร้อยเราก็ดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนเป็น หน้าที่ของเสี่ยอ้วนเก็บงานให้ ลูกค้ามีหน้าที่จ่ายเงินนะครับเสี่ยอ้วนมีหน้าที่เก็บงานให้ครับให้ถูกใจลูกค้าให้ถูกใจ FC นะครับ สนใจก็ตามนั้นเลยนะครับ 094-706-4430 นะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือ 2 ครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีทั้งคูโบต้าทั้งยันมาทั้งจอห์นเดียร์นะครับ <laughs> ให้เลือกซื้อเลือกผ่อน เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับรถเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าฝนเป็นช่วง ที่ราคา ค่อนข้างจะปรับลงนะครับ เป็นโอกาสของผู้ซื้อนะครับ <laughs> เป็นโอกาสของผู้ซื้อนะครับผู้ขายอย่างเสี่ยอ้วนก็ปรับราคาลงให้นะครับ สวยๆ เนียนๆ เน้นๆ อย่างนี้ก็ปรับราคาให้ครับ <laughs> ราคาไม่แรงนะครับลดได้ลดนะครับ ลดได้ลดนะครับ อะไรที่ สามารถทำให้เป็นราคาพิเศษให้ลูกค้าให้ FC ก็จะทำให้นะครับ 094-706-4430 นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือ 2 ครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้รุ่น L รุ่น M อยากได้ยันมาอยากได้คูโบต้าอยากได้จอห์นเดียร์อยากได้นิวฮอลแลนด์นะครับ สินค้าเข้ามาเรื่อยๆ รถเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่สินค้าที่ผ่อนได้ก็จะมี 2 ยี่ห้อนะครับ คุยให้ฟังทุกวันเลยนะครับคูโบต้าและยันมานะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆ มีเงินคนละหลายหมื่นหลายแสนนะครับ <laughs> แล้วก็มาช่วยอุดหนุนรถให้เสี่ยอ้วนนะครับ คนละคัน2คันนะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ